สวัสดีครับคุณฟิล์มธนพัฒน์นะครับผู้อำนวยการหลักสูตร Modern Vocal Training ประเทศไทย ภาคภาษาไทยครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณโบสนะครับ คือผู้สำเร็จการศึกษาในเลเวล1นะครับในปี 2023 มาสวัสดีก่อนดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคโบสเนี่ยก็คือเรียนร้องเพลงด้วยแล้วก็เรียนหลักสูตร Modern Vocal Training ก็คือเราจะ
ครับ
train ให้เป็นคุณครูหรือว่าผู้ที่มีความรู้นะครับในการแก้ไขเสียงรวมถึงเข้าใจเรื่องของเสียงร้องมากขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวโบสแนะนำตัวนิดนึงว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ ผมโบสนะครับณัฐกิจพัฒนสนิทนะครับก็ทำงานเกี่ยวกับด้าน produce เพลงนะครับแต่งเพลงแล้วก็มีดูแลนักร้องในห้องอัดนะครับผมก็ ก็คืออันนี้เป็นงานทั้งหมดที่ผมทำนะครับ
อืมก็แสดงว่าก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสียง
ใช่ครับทำงานใช้เสียง
ที่เราพูดถามก่อนดีกว่าว่าก่อนที่จะมาเรียนนะครับก่อนที่จะมาค้นพบคอร์สเนี้ย
ครับ
ปกติแล้วเรามีปัญหาในการใช้เสียงหรือในการใช้งานหรือการทำงานยังไงบ้าง
โอเค คือเวลานักร้องที่เขามาร้องในห้องอัดนะครับ แล้วบางทีเขาร้องใช่ไหมครับ
อืม
มันจะมีปัญหาบางอย่าง เช่นเสียงบางไป เสียงมันดูแบบน่าเกลียด หรือว่าเสียงร้องแล้วมันมีการเค้น
อืม
มีการตะเบงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เราก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับพอเราไปเปลี่ยนเขาเนี่ย
อืม
โดยที่ยังไม่มีความรู้ใช่ไหมครับ
อืม
มันก็ทำให้ไปเปลี่ยนในทางแล้วก็พาเขาไปในทางที่ผิด แต่ทีเนี้ยพอมาเรียนตรงเนี้ยครับมันก็เลยมันเหมือนแบบมันเหมือนมาแก้ตรงจุดที่เราไม่เคยรู้มาก่อนทำให้เราสามารถแบบเอาไปใช้แก้ปัญหาเสียงของนักร้องคนอื่นได้
อืม มันแปลว่าเราสามารถสื่อสารกับเราได้ตรงจุดมากขึ้น
ถูกต้องครับ
หมายถึงเราอยากให้เขาไปในทิศทางนี้เขาก็ไปได้อย่างที่เราต้องการ
ใช่ครับใช่ครับ
แปลว่ามันก็ประหยัดเวลาประหยัดแรงของเราด้วยถูกไหมแปลว่าทำให้การสื่อสารแล้วก็ยกระดับการทำงานได้
ถูกต้องครับ
flow แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหม
ครับ
เมื่อสักครู่ที่โบสพูดคำว่าเสียงน่าเกลียดนะนี่เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดนะเสียงน่าเกลียดในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราไปว่าน้องๆว่าน่าเกลียดแต่เสียงน่าเกลียดสำหรับครูสอนร้องเพลงเองก็หมายถึงเสียงที่มีความแบนมีความแบบว่าแบนแบน nasty นะอันนี้เป็นภาษาของคุณครูกันนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะไม่ได้ไปว่าใครว่าแบบน่าเกลียดเนาะโอเคนะครับทีนี้
ครับผม ครับครับ ครับ
เรียนยากไหมอันนี้เรียนภาคภาษาไทยใช่ไหมครับ
เรียนภาคภาษาไทยครับ
โอเคใช้เวลาเรียนทั้งหมดน่าจะประมาณ9-10 เดือนรวมถึงการสอบประมาณ1เดือนเนาะก็สัก10
ครับผม
11เดือนอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับผม
โอเคเป็นยังไงยากไหมถามหน่อย
ก็ด้วยความที่หลักสูตรมันค่อนข้างจะมีความ professional สูงนะครับแล้วก็ข้อมูลในการเรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
อือฮึ
ก็ใช้เวลาสอบที่ก็ผมก็มีการสอบแล้วมีการแก้ไขในการสอบที่มันไม่ผ่านนะครับผม
อือฮึ ตรงไหนพลาดก็จะให้สิทธิ์ในการสอบซ่อมได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยอีก
ซ่อม ครับผม ครับ
อย่างหนึ่งหลักสูตรนี้ไม่ได้มาจับผิดว่าคุณทำอะไรผิดหรือถูกนะเราจะมาช่วยกันว่าอะไรที่เราสามารถพัฒนาได้มันบางอย่างมันไม่ได้ผิด100%เนาะแต่มันสามารถที่จะพัฒนาให้มันถูกมากขึ้นได้แล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายผลดีมันจะตกอยู่กับนักเรียนแล้วก็ตัวเราด้วย
ครับผม
นะครับทีนี้หลังจากเรียนจบไปแล้ว ได้นำลองเอาความรู้พวกนี้ไปใช้บ้างหรือยังแล้วพอไปใช้แล้วมี feedback ยังไงบ้างหรือรู้สึกว่าการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างครับ
เออคือที่พบเลยคือเราสามารถสื่อสารกับนักร้องที่มาทำงานกับเราได้ง่ายขึ้นนะครับผมว่าแบบให้ทำเสียงอย่างนี้นะให้ทำเสียงอย่างนี้แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็ใช้เวลาน้อยไม่ต้องไปทดลองอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม
อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึ อือฮึโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าดีมากสำหรับเรื่องของอาชีพนะทีนี้นะครับอยากจะบอกว่าด้วยตัวโบสเนี่ยไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพมาก่อน
ครับผม ครับ
ไม่ได้มีสเกลในการเล่นเปียโนมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเขาฝึกตั้งแต่ศูนย์เลยนะตั้งแต่ศูนย์ในคลาสก็คือฝึกตั้งแต่การเล่นสเกลการแก้ไขเสียงต่างๆรวมถึงการวินิจฉัยเสียงนะครับการให้แบบฝึกหัดอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียนตั้งแต่ต้นเลยใช้เวลาประมาณ
ครับ
90 เดือน9ถึง10 เดือนถึง 11 เดือนนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเคสที่คุณฟิล์มอยากให้เอามาเป็นตัวอย่างกับทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้ตัวว่าเราต้องการความรู้เพื่อนำไปใช้งานหรือว่าเรารู้ตัวว่าเราชอบเรามี passion นะครับไม่อยากให้ลังเลอ่ะเพราะบางคนคิดว่าโอ้เราไม่เก่งมาก่อนเราจะมาเป็นที่โหลไหมเราจะเรียนได้หรือเปล่ามันจะเสียเงินไหมคืออยากจะบอกว่าทุกอย่างครับมันถูกเขียนมาในตำราเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องพัฒนาอย่างไรจาก1
ครับ
2 3ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยโบสจึงเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับว่าการหาความรู้เพื่อนำไปใช้นะครับประกอบเรื่องของอาชีพของตัวเองเนี่ย
ครับผม
ควรจะต้องเริ่มต้นแล้วก็ต้องรู้ตัวให้เร็วมาถึงก็มีการลงทุนนะลงทุนทั้งเวลาความขยันนะครับลงทุนทุกอย่างเพื่อที่จะได้ความรู้นำไปประกอบอาชีพทีนี้เนี่ยเรื่องของความรู้ต่างๆเนี่ยเมื่อโบสได้นำไปใช้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวมันจะเก่งเองหมายถึงว่าณวันนี้เขาอาจจะมีความรู้ระดับหนึ่งละแต่ว่าเรื่องของเคสต่างๆที่เขาจะเจอเคสยังน้อยอยู่เมื่อเวลาผ่านไปเขาจะเจอเคสมากขึ้นเรื่อยๆองค์ความรู้ที่เขามีครับมันจะช่วยส่งเสริมทำให้เขาเนี่ยสามารถแยกแยะเคสต่างๆได้ดีขึ้นไวขึ้นแล้วก็หูเนี่ยจะเริ่มละเอียดมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ผม
อืม ครับ ครับผม
ก็เพิ่งจบการศึกษาเนาะก็ตอนนี้อาจจะยังมีปัญหาในการบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเขาก็จะถามคุณฟิล์มมาตลอดว่าอันนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการช่วยเหลือกันตามระบบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่
ครับ ครับ
อยู่ตอนนี้แล้วอยากเริ่มต้นเรียนคือสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเรียนหรือว่าแบบยังลังเลเอาไงดีสำหรับคอร์ส Modern Vocal Training มีอะไรแนะนำเขาบ้าง
เออ เออจริงๆอะครับจะบอกว่าการมาเรียนคลาสเนี้ยนะครับคือมันไม่ได้เรียนแล้วจบนะคือเรียนแล้วเราจะได้ community เพิ่มก็คือจะรู้จักครูสอนร้องเพลงคนอื่นๆนะครับที่เขาเก่งกว่าเรา
อือฮึ
แล้วก็เขาก็เรียกว่าไงดีเป็นเหมือนเป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนกันที่จะมาช่วยเหลือกันตลอดนะครับผมก็
อือฮึ
ค่อนข้างแนะค่อนข้างแนะนำเลยเพราะว่ามันมี community ที่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ สำหรับคนที่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเรียนดีไหมก็ จะบอกอย่างนี้นะครับว่าตัวข้อมูลนะครับตัวข้อมูลที่อยู่ในคลาสเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างมีหลักการทาง anatomy หลักการทางวิทยาศาสตร์มา support นะครับผม
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าเป็น การที่ลงทุนตรงนี้ทำให้เราสามารถเข้าใจงานที่เราทำได้มากขึ้นแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม
อือฮึ ครับ
ครับ
ดีมากเลยก็คือฝากไว้ว่าใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่ rongpleng.com นะครับก็จะมี
ครับ
คนให้ข้อมูลเรื่องของคอร์สรวมถึงสามารถสอบถามในเรื่องของระยะเวลาคอร์สการเรียนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ในปีหน้าเนี่ยคอร์สจะเปิดเร็วๆนี้แล้วคือเปิดต้นปี
ครับ ครับผม
2024 ก็คือปีที่จะถึงนี้
ครับ
นะครับโอเคก็ฝากทุกคนไปด้วยสำหรับคอร์สนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณโบสนะครับที่วันนี้มาเยี่ยมเยียนที่สตูดิโอแล้วก็มารับเกียรติบัตรใบนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ